สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้จะมา รีวิวตัวบังโคลนนะครับด้านในครับ สำหรับบอดี้ 2015 ของ RC4 นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นเป็นแลนของทีมรัฟฟี่ที่ตัวไม่เปิดประตูก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ของทีมรัฟฟี่ก็ไม่ได้ทำมานานแล้วนะอันเนี้ยเป็น CCHAND เนี่ยก็ทำมาสำหรับบอดี้ลักษณะแบบนี้แล้วก็ไว้ยึดกับแชสซีของ RC4 นะครับ ซึ่งตัวนี้วัสดุก็คือเป็นไนลอนนะครับ1 2ก็คือ จะมีทั้งหมด4ข้างเลยนะครับ1หน้าหลังนะครับ4ล้อเลยนะครับนี่ข้อดีของมันเนี่ยก็คืออันนี้มันน้ำหนักเบานะ หนึ่งก็คือน้ำหนักเบานะครับสองก็คือมันก็กันโคลนกันกระเด็นนะครับ เวลาเราเล่นในน้ำนะครับหรือว่าเล่นในที่มีโคลนเลอะๆนะครับมันก็ไม่กระเด็นไปโดน อย่างอื่นให้มากนะครับ อีกอย่างก็คือ หลักๆก็คือเรื่องความสวยครับก็คือเวลาเราเล่นรถสเกลเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่า ไม่ได้ปิดบังโคลนเนี่ยเวลามองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นมอเตอร์บ้างเห็นสายไฟบ้างเห็นนู่นเห็นนี่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเวลาใส่ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยของ ตัว CCHAND เนี่ยใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยก็มองไม่เห็น พวกชุดไฟต่างๆเลยนะครับมันก็จะให้ความเหมือนนะครับหรือว่าเวลาเราเปิดตัว 2015 ที่เปิดฝากระโปรงได้เนี่ยพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมองลงไปเนี่ยก็จะไม่เห็นโช้คครับเพราะว่าตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะปิดหูโช้คไว้เลยนะครับแต่ว่าตัวด้านหลังเนี่ยเขาจะเปิดหูโช้คไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลามองลงไปเนี่ยก็สวยงามนะครับมองไม่เห็นโช้คหรือว่ามองไม่เห็นหูโช้คนะครับแล้วก็เราก็อาจจะหาเครื่องนะครับมาแปะอาจจะใช้ของบูมได้นะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็มาแปะตรงปิดมอเตอร์ไว้นะครับก็จะสวยงามนะครับอันนี้รหัสก็คือ VVVC1081 นะครับ นี้สี่ข้างก็ 2,890 ครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ CCHAND นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำของแต่งรถสเกลขนาด1:10 นะครับได้มีความละเอียดนะครับแล้วก็สมจริงนะครับวัสดุดีด้วยนะครับอันนี้สำหรับรุ่นแลนนะครับ Land Rover สำหรับรุ่นอื่นเนี่ยก็ ก็มีนะครับ แต่ว่านี้เรามารีวิวตัวแลนนะครับ1ถุงก็จะมี4อันเลยนะครับ ใส่ได้พอดีนะครับ น้ำหนักเบาสวยงามนะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็กันเปื้อนกันโคลนได้จริงๆนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะ มันจะมีแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็นช่องลมนะครับโอ้ รายละเอียดคือ CCHAND ในเวลาออกแบบสินค้าที่เป็นของแต่งเนี่ยก็หายห่วงนะครับ เพราะว่ามีความละเอียดแล้วก็วัสดุดีแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับ ของเรามี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับท่านที่จะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าที่แปลเป็นภาษาไทยก็เข้าไปในเว็บเลย เว็บเราก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ หรือว่าสนใจที่จะชมสินค้าเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะส่งรูปไปให้นะครับ ก็ add ไลน์มาครับ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ หรือว่า ทักมาในเพจ Inbox ในข้อกล่องข้อความใน Facebook นะครับ ก็ Facebook Page แล้วก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ